สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องแจ้งหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นข่าวเตือนภัยข่าวปลอมนะครับ โดยทาง Facebook Page นะครับของกระทรวงดิจิทัลนะครับ ได้มีการประกาศเตือนภัยข่าวปลอมนะครับ ที่ออกมาหนึ่งเรื่องนะครับ โดยมีการพาดหัวข่าวนะครับว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐใหม่นั้นให้รีบผูกบัญชีพร้อมเพย์เพราะว่าจะมีเงินเข้า สี่ร้อยถึงหกร้อย บาท ซึ่งก็ต้องขอแจ้งว่าข่าวดังกล่าวนั้นเป็นข่าวปลอมนะครับ ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด โดยหน้าปกคลิปนะครับของข่าวปลอมนั้นมีการเผยแพร่ออกมาด้วยให้เห็นอย่างชัดเจนว่าถ้าหากว่าท่านใดเห็นหน้าปกคลิปในลักษณะนี้ไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับ ถ้าหากว่ากดเข้าไปท่านจะมีส่วนในการทำให้ข่าวนี้แพร่กระจายมากขึ้นนะครับ ก็คือเรามีส่วนร่วมในการที่ทำให้ข่าวปลอมแพร่กระจายนั่นเอง แล้วความเป็นจริงนะครับ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมมีตารางนะครับ สวัสดิการของเดือนพฤษภาคม มาสรุปให้ทุกท่านรับฟังอีกครั้งนึงนะครับ ว่าข่าวจริงเป็นอย่างไร เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของข่าวปลอมนะครับ ที่มีการประกาศเตือนภัยในวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดเห็นหน้าปกคลิปนะครับ ที่เป็นในลักษณะนี้ไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับ อย่ากดเข้าไปดูเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าข้อแรกนะครับเป็นข่าวปลอมนะครับ ข้อที่สองก็คือว่าถ้าท่านกดเข้าไปดู จะยิ่งทำให้คลิปนี้แพร่กระจายมากขึ้น ยิ่งส่งผลเสียต่อสังคมมากขึ้นนะครับ ซึ่งข่าวปลอมนี้นะครับจะมีการพาดหัวข่าวว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ผูกพร้อมเพย์ยืนยันตัวตนรับเงิน สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ ซึ่งที่มานะครับเป็นการประกาศเตือนจากกระทรวงดิจิทัลนะครับ ทาง Facebook Page Anti Fake News Center Thailand นั่นเองนะครับ นี่คือข่าวปลอมนะครับ ทีนี้แล้วความเป็นจริงนะครับ ในเดือนนี้นะครับ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการแห่งรัฐบ้าง แล้ววงเงินนั้นจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราไปดูสรุปรายละเอียดของตารางสวัสดิการของเดือนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับ นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาที่ผ่านมาครับ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ ก็จะมีวงเงินเข้าเป็นประจำทุกวันที่ หนึ่ง ของทุกเดือนนะครับ เข้าบัตรประชาชน สามร้อย บาทนะครับ สามารถที่จะใช้ได้ตลอดทั้งเดือน แล้วก็วงเงินค่าแก๊สครับ แปดสิบ บาท โดยถ้าหากว่าท่านใช้แล้วอีก สาม เดือนท่านจะได้ใช้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็วงเงินค่าเดินทางครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใช้ได้ตลอดทั้งเดือนเช่นเดียวกัน ทั้ง สาม วงเงินนี้ครับ กดเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปไม่ได้นะครับ ถัดมาครับ สี่ พฤษภาคมนะครับ มีรอบพิเศษครับ มีการประกาศผลเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไว้แล้วเป็นอาชีพเกษตรกร มีชื่ออยู่ในทะเบียนเกษตรกรนะครับ ปรากฏว่ามีการประมวลผลใหม่ทำให้มีผู้ที่ผ่านสิทธิ์มากขึ้นประมาณ สี่แสน คนนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่เดิมท่านไม่ถูกนับเป็นเกษตรกร เพราะว่าเป็นเพียงผู้ช่วยเกษตรกร แต่มีการประมวลผลใหม่นับให้ท่านเป็นเกษตรกรด้วย ท่านจึงมีที่ดินได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ไร่ ทำให้มีผู้ผ่านสิทธิ์เพิ่มเติมนั่นเอง โดยมีการประกาศตั้งแต่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนไว้ไม่ผ่านนะครับ แต่มีชื่ออยู่ในเล่มทะเบียนเกษตรกร ท่านสามารถตรวจสอบผลซ้ำได้ทางเว็บไซต์หรือที่หน่วยรับลงทะเบียนก็ได้นะครับ ถัดมาครับวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับเป็นวันจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับซึ่งเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วในวันที่ สิบ ของทุกเดือนนะครับ ถัดมานะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับอันนี้เป็นกำหนดการนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับเป็นผู้ที่ผ่านสิทธิ์ใหม่ในกลุ่มเกษตรกรนะครับที่มีการประกาศผลตั้งแต่ สี่ พฤษภาคมครับมีการกำหนดไว้ว่าถ้าหากว่าท่านยืนยันตัวตนทันภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาท่านจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนนี้ได้เลยนะครับซึ่งก็เป็นตารางถัดมาครับก็คือวันที่ สิบแปด พฤษภาคมครับท่านใดที่เป็นผู้ผ่านสิทธิ์ใหม่นะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนทันภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาจะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบแปด พฤษภาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนแรกทำให้กลุ่มนี้ครับสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับมีการทบย้อนหลัง สอง เดือนให้เป็น หกร้อย บาทนั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็คือวงเงินที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับซึ่งไม่ใช่วงเงินที่จะสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับทำให้ข่าวที่ออกมานั้นไม่เป็นความจริงนะครับที่บอกว่าจะไปผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วจะได้รับเงินเข้าบัญชีนะครับถัดไปครับวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมครับอันนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับบัญชีพร้อมเพย์ครับเฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับจะมีการจ่ายเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาท ซึ่งจะจ่ายเป็นประจำทุกเดือนนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนแต่มีบางเดือนอาจจะเป็นวันที่ สิบเก้า หรือ สิบแปด นะครับซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้จ่ายวันที่ สิบเก้า นะครับสำหรับผู้พิการท่านใดที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนอยู่แล้วจะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์สองร้อย บาทแต่ถ้าหากว่าท่านใดยังไม่ได้ทำบัญชีพร้อมเพย์แต่มีการรับเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคารอยู่แล้วจะมีการเปลี่ยนมาโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการนั้นเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับรับเบี้ยความพิการเป็นเงินสดก็คือไม่มีแม้กระทั่งบัญชีธนาคารเลยจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเปิดบัญชีให้และไม่ว่าท่านจะได้รับเงินเดือนละสองร้อยบาทนี้นะครับล่าช้าเพียงใดจะมีการจ่ายย้อนหลังให้ไปจนถึงเดือนเมษายนเลยนะครับก็หมายความว่าอาจจะมีบางท่านนะครับที่เดือนที่แล้วยังไม่ได้เดือนนี้ก็จะมาได้รับเป็นสองร้อยบาทสองเดือนเป็นสี่ร้อยบาทนั่นเองจะเห็นว่ายอดเงินนี้นะครับจะมีบางท่านที่เป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินสดเข้าบัญชีจริงๆครับก็คือสองร้อยบาทบางท่านอาจจะตกเบิกของเมษายนด้วยเป็นสี่ร้อยบาทนี่คือที่มาครับทำไมข่าวปลอมจึงไปพาดหัวข่าวนะครับ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทซึ่งจริงๆแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการรับเงินสดนะครับจะเฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นแล้วก็ยอดเงินหกร้อยบาทนั้นเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่เพิ่งจะผ่านสิทธิ์ใหม่นะครับที่จะได้วงเงินรูดซื้อของทบย้อนหลังสองเดือนซึ่งเป็นวงเงินรูดซื้อของครับกดเป็นเงินสดไม่ได้นั่นเองนะครับ และนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ